พี่ครับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง sideway ทำไมต้องเรียนในเรื่อง sideway พี่รู้ไหมครับในการเรียนหุ้นทั้งหมดนะครับ sideway คือนัยยะ แห่งความพร้อมและซ่อนวัตถุประสงค์ในการคาดเดาหรือการอ่านเกมหุ้นดังนั้น sideway คือเครื่องมือสำหรับผู้เล่นหรือนักลงทุนทุกคนที่จะต้องรู้ความหมายทุกมิติคำว่า sideway sideway คำถามที่โชคจะต้องถามพวกพี่คืออะไร sideway บอกอะไร นี่คือหัวข้อในการสอนวันนี้เพราะถ้าเรารู้ในเรื่องเกี่ยวกับ sideway นะครับเราจะรู้ทิศทางเราจะรู้กระแสเราจะรู้จังหวะ ทุกอย่างของหุ้นแนวโน้มทิศทาง sideway โซนล่าง sideway โซนกลาง sideway โซนบน sideway ยาว sideway แคบ sideway กว้าง ก็แปลว่ากรอบราคาดังนั้น sideway คืออะไร พี่จะต้องทำความรู้จักกับมันให้ได้เพราะ sideway คือหัวใจในการอ่านหุ้นและหุ้นทุกชนิดจะขึ้นหรือลงก็ต้องมีองค์ประกอบของ sideway หุ้นขาขึ้น sideway คือการสะสม หุ้นขาขึ้นนะครับที่ยกขึ้นไป sideway คือการสะสม sideway คือกรอบราคาเพื่อยกตัวดังนั้น sideway คือกรอบราคาเพื่อสะสมเพื่อยกตัวสำหรับขาขึ้นหุ้นโซนล่างขอโทษไม่ใช่หุ้นขาลง sideway คืออะไรพยายามจะเบรก หรือไม่ก็เบรกหลอกแกล้งยืนเบรกแล้วเบรกไม่อยู่ก็ลงมาอีกก็ได้แสดงว่า sideway มันมีนัยยะ sideway ขาขึ้นมีนัยยะอะไร sideway ขาลงมีนัยยะอะไรและ sideway สร้างสรรค์เกมในการเล่นหุ้นยังไง รู้อย่างเดียวว่าหุ้นทุกตัวที่จะยิงขึ้นได้ไกลๆต้องมีการสะสมจาก sideway อันเนี้ย 100% ดังนั้นโชคต้องการจะบอกพี่ว่าเนื้อหาในวันนี้ก็คือเรามาทำความรู้จัก sideway ทุกรูปแบบ sideway โซนล่างโซนกลางโซนบนนึกออกใช่ไหมครับ sideway เก็บของปล่อยของอยู่ตรงไหน sideway ประเภทที่ว่ายืนสะสม sideway สร้างกรอบเป็นยังไงเราจะอธิบายกันหมดดังนั้นความหมายของ sideway สำหรับโชคหามาได้8ข้อ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันตอนนี้เกริ่นกันไปก่อนเลยว่า sideway คืออะไร ต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้ นี่นะครับความหมายของ sideway sideway ก็คือกราฟราคาที่วิ่งออกข้าง โดยยังไม่มีทิศทางที่จะขึ้นหรือลงชัดเจนถ้าเราเปิดกราฟ ราคาหุ้นด้วย time frame day หรือ time frame อะไรก็ได้หุ้นที่แท่งกราฟนะครับมันเรียง แล้ววิ่งออกข้างหุ้นขาขึ้นมันจะค่อยๆไล่ขึ้นอย่างนี้จริงไหมหรือไม่ก็ฟันปลาขึ้นหรือไม่ก็ยิงขึ้นอันนี้เราเรียกว่าหุ้นขาขึ้นหุ้นขาลงก็ซึมลงหรือไม่ก็กดลงหรือไม่ก็ทุบร่วงแต่กำลังจะบอกว่า sideway คือหุ้นที่วิ่งออกข้างยังไม่ขึ้นหรือยังไม่ลง มันเป็นการวิ่งประคองราคาไปก่อนแต่ยังไม่ได้แปลว่า มันจะวิ่งเข้าใจตรงนี้ไหมเอ่ยมันวางกรอบราคาไปก่อนเราต้องอ่านให้ได้ว่านัยยะของ sideway ตรงนี้เขากำลังทำอะไร sideway เราต้องอ่านให้ออกนะถ้าเราอ่าน sideway ได้เราจะรู้เลยว่า เราจะเข้าเล่นด้วยแผนการใดแสดงว่าการอ่าน sideway ก็คือเจตนาของเจ้าให้ออกด้วยว่าเจ้าสร้าง sideway ในรูปแบบอย่างนี้เก็บของหรือปล่อยของหรือสะสมหรือสร้างกรอบหรือเล่นสั้นเราสามารถใช้ sideway เป็นตัวตัดสินและคำตัดสินจาก sideway ค่อนข้างแม่นมากอันนี้สำคัญมากดังนั้นโชคแค่ต้องการจะบอกว่า sideway คืออะไร sideway คือทรงกราฟที่มันวิ่งออกข้างยังไม่มีทิศทางว่าจะซึมขึ้น ยิงขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่หรือ sideway มันคือวิ่งออกข้างแต่ถ้าเป็นหุ้นขาลงมันซึมลงก็ได้ หรือไม่ก็ทุบลงดังนั้น sideway ไม่ใช่หุ้นขาขึ้นหรือขาลง แต่ sideway เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของหุ้นขาขึ้นหรือขาลงก็ได้แต่ sideway โจทย์มันคือลักษณะช่วงที่มันสร้าง sideway อยู่ มันเป็นการวิ่งออกข้างยังไม่มีทิศทางที่จะขึ้นหรือจะลงพี่ต้องเข้าใจข้อนี้ให้ได้ดังนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจนะครับ sideway คือการที่กราฟราคาวิ่งออกข้างยังไม่มีทิศทางชัดเจนหรือ อาจจะเกิดขึ้นในรูปแบบ การวางกรอบราคาให้เล่นอยู่ในกรอบแคบๆที่ถูกกำหนดกรอบด้วยแนวรับและแนวต้านก็ได้ กำลังจะบอกพี่ว่า sideway ไม่ใช่เป็นแท่งเดี่ยวๆอย่างนี้ก็ได้นะครับโดยประมาณ sideway คือเป็นฟันปลาก็ได้ จำไว้ใหม่นะ sideway ถ้าเราเรียนในคอร์ส1คอร์ส2กันมา sideway เป็นทะเลคลื่นเรียบเนอะไหมทะเลมีคลื่นก็ได้ เนอะไหมครับ sideway ในข้อแรกตรงนี้ขอโทษ sideway ในข้อแรกก็คือ sideway ที่วิ่งออกข้างชัดเจนแท่งกราฟก็จะยิบๆแล้วก็วิ่งออกข้างแต่ sideway ที่สร้างกรอบ sideway sideway มี2อย่างนะ sideway ที่เป็นขีดกับ sideway ที่เป็นฟันปลา ฟังใหม่นะหุ้นที่วิ่งออกข้างเราเรียกว่า sideway เพียงแต่ว่า sideway ที่เป็นฟันปลาแล้ววิ่งออกข้างเราเรียกว่าสร้างกรอบไว้เล่นแค่นั้นแต่ sideway ที่เป็นเหมือนเส้นตรงๆไปมาอย่างนี้นะครับมันก็ sideway นะ sideway มีทั้งประมาณขีดเกือบตรงๆแท่งกราฟเรียงกันจะสั้นหรือยาวก็แล้วแต่กับ sideway ที่เด้งเป็นฟันปลาเห็นไหมครับขึ้นลงขึ้นลงแต่มันมีในกรอบแสดงว่า sideway เป็นการเรียงแท่งออกข้างโดยเฉพาะก็ได้หรือ sideway เป็นการเด้งอยู่ในกรอบ ดังนั้นการเด้งอยู่ในกรอบราคาแต่มันวิ่งออกข้างไปอยู่ในกรอบมันก็เป็น sideway อีกรูปแบบแสดงว่า sideway มี2รูปแบบ Sideway เรียงเดี่ยวก็เหมือนเป็นแถวแถวแล้วก็วิ่งออกข้างไปกับ sideway เด้งไปเด้งขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างแต่รักษากรอบไม่หลุดแนวรับกับแนวต้านก็วิ่งขึ้นไปก็แปลว่าเป็นการประคองหุ้นอย่าง sideway อีกรูปแบบหนึ่งแสดงว่า sideway มี2รูปแบบจำเอาไว้ด้วยดังนั้นนะครับ sideway เราต้องเข้าใจกับมันให้ได้ก่อนว่า sideway อ่ะมันเป็นแท่งเรียงเดี่ยวก็ได้วิ่งออกข้างราคาจะไม่ต่างกันมากแล้วก็วิ่งออกข้างจำไว้นะครับ sideway คือหุ้นที่ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน ยังไม่ขึ้นชัดยังไม่ลงชัดแค่เป็นการประคองกรอบหรือประคองกราฟ รอดูจังหวะทิศทางหรือซ่อนกิจกรรมว่ากำลังรอทำอะไรอยู่แสดงว่าเหตุการณ์พวกนี้อ่านได้จาก sideway มันมีนัยยะซ่อนเร้นอยู่เสมออันนี้สำคัญเราต้องฝึกอ่านให้ได้ sideway บอกอะไรโชคคิดมาทั้งหมดนะครับ8หัวข้อสำคัญ รูปประกอบโชคจะไว้ข้างหลังโชคจะยกตัวอย่าง8หัวข้อให้จบก่อนแล้วมาอธิบายรูปให้เห็นเลยว่าทุกรูปประกอบไปด้วย sideway ในรูปแบบอะไรบ้างของตัวอย่างหุ้น ข้อที่1 sideway ในรูปแบบแรกคือ sideway เก็บของ ก็แปลว่าเจ้าลงมาเก็บหุ้น เจ้าประคองราคาเนาะครับในกรอบแคบๆหรือแทบจะเป็นเส้นตรงเลยก็ได้ของฟันปลาของแท่งกราฟที่มันเรียงไปก็ได้หรือเป็นกรอบแคบๆ sideway เนี่ยเรียกว่า sideway รูปแบบหนึ่ง sideway เก็บของ sideway เก็บของนะครับจะดูอยู่โซนอะไร sideway เก็บของโซนล่างแสดงว่า sideway เนาะไหมครับถ้าอยู่โซนล่างแล้วเป็น sideway แสดงว่าเป็น sideway เก็บของโดยอัตโนมัติก็คือการสะสมหุ้นเตรียมหุ้นให้มากที่สุดเมื่อเวลาหรือปัจจัยได้เขาก็พร้อมจะยกราคาหุ้นเพราะของเขามีมากพอดังนั้นนะครับ sideway ข้อที่1คือ sideway เก็บของโซนล่างแสดงว่ามี sideway เก็บของโซนล่างก็ต้องมี sideway เก็บของโซนบนโชคจะอธิบายละเอียดนะครับพี่ทุกคนตรงไหนติดขัดต้องถามโชคตอนนี้นะครับเข้าใจข้อที่1ให้ได้ก่อน sideway เก็บของโซนล่างเป็นการวางกรอบเพื่อกำหนดให้กราฟราคา วิ่งออกข้างโดยไม่ให้ราคาขึ้นลงหรือหลุดกรอบ ที่ยังไม่ถึงเวลาสร้างกิจกรรมราคาให้วิ่งดังนั้นนะครับ sideway เก็บของโซนล่างเป็น sideway ที่เจ้ากำลังเก็บหุ้น เป็นการประคองราคาหุ้นไม่ให้ลงไปกว่านี้เพื่อให้ราคามันนิ่งเมื่อราคามันนิ่งการเก็บของนะครับทุนเฉลี่ยจะไม่ error มากก็เป็นการบังคับต้นทุนให้ถูกที่สุดแต่ถ้าเก็บแล้วมันยังสวิงลงนะครับมันก็แปลว่าต้นทุนที่เก็บมาก่อนเยอะๆมันจะแพงขึ้นดังนั้น sideway คือกรอบของราคาที่ถูกเจ้ามือหรือรายใหญ่บีบเอาไว้ ไม่ให้ราคาขึ้นไม่ให้ราคาลงจำไว้นะครับอะไรที่มีนัยยะสัมพันธ์เสมอกับคำว่าไม่ให้ราคาขึ้นไม่ให้ราคาลงแต่วันแต่ละวันในการเปิดทำการหุ้นอ่ะมันผ่านไปแต่ละวันจริงไหมแสดงว่ากราฟมีเพิ่มขึ้นอาทิตย์ละอย่างน้อยๆ 4-5 แท่งต่อสัปดาห์ แต่ sideway นะครับ อาทิตย์แท่งกราฟมันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่มันอยู่ในกรอบไม่หลุดแนวรับไม่เกินแนวต้านไอ้ sideway อย่างเงี้ยมันต้องมีวัตถุประสงค์คือทำไม่ให้ราคาขึ้นและทำ sideway ไม่ให้ราคาลงแสดงว่าเขาต้องมีนัยยะแต่การจะอ่านนัยยะของ sideway ได้ขาดนั้นพี่จะต้องมองปัจจัยก่อนว่าโซนราคาเป็นยังไงบ้างวัฏจักรเจ้าอยู่อะไรบ้างอันเนี้ยเราจะสอนกันลึกแต่ตอนนี้หัวข้อแรกคือ sideway เก็บของโซนล่างแสดงว่า sideway อยู่โซนล่างมันเป็นการพักหุ้นหรือแอบเก็บหุ้นก็ได้ จำเอาไว้เลยนะ sideway เก็บของโซนล่างเป็นการพักหุ้นปรับฐานสะสมหุ้นพร้อมทำถ้าปัจจัยหรือกระแสได้เขาก็จะเอาหุ้นมาเล่นรอบใหม่ แสดงว่า sideway โซนล่างต้องให้ดีนะครับคือการเก็บหุ้นของเจ้าจำข้อนี้เอาไว้ ต่อไปข้อที่2 sideway เก็บของโซนกลาง โซนล่างเก็บของก็จริงโซนกลางก็คือยกราคาขึ้นมาดูกระแสและทิศทางว่ามันน่าจะไปต่อหรือมีอะไรได้เขาก็จะพักเก็บหุ้นอีกรอบหนึ่งหรือพักยืนราคาหรือพักอะไรสะสมหุ้นหรือสร้างกระแสหรือรอข่าวที่จะกระชากลากหุ้นให้ไปไกลอีกเฮือกใหญ่ๆ ดังนั้นมาดูกัน ข้อที่2 sideway เก็บของโซนกลาง เป็นการวางกรอบกำหนดให้กราฟราคาวิ่งออกข้าง โดยไม่ให้ราคาขึ้นลงหลุดกรอบเพื่อเช็คกระแสตลาดนิยมก่อนที่จะทำการยกราคาขึ้นอีกครั้ง ดังนั้นนะครับหุ้นจากโซนล่างยกขึ้นมาหุ้น sideway โซนล่างถูกยกขึ้นมายืนโซนกลางแล้วมี sideway อีกดังนั้นหุ้นที่ยืน sideway อย่างนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะสะสมหุ้นเช็คกระแสหุ้นแล้วดูปัจจัยแล้วกำลังเตรียมข่าวเตรียมคนในการประกาศข่าวหรือเชียร์หุ้นหรือต่างๆเพื่อจะสร้างกิจกรรมครั้งใหญ่ในการยกหุ้นไปเล่นโซนบนที่ราคาแพงหรือได้กำไรหลายเท่าตัวเพิ่มขึ้น อันนี้แหละคือวัตถุประสงค์ sideway ที่อยู่โซนกลาง ก็คือ sideway เก็บของอีกรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นพี่ต้องเข้าใจ2ข้อนี้ดังนั้นการเก็บของจริงๆของเจ้า จะมี sideway อยู่2ข้อก็คือ sideway โซนล่างเจ้าจะใช้ sideway โซนล่างเป็นการเก็บของ 100% 100% แต่ปัจจัยหน้างานและกระแสหน้างานจะยกหุ้นไปไกลไม่ไกลเป็นการพัก sideway ที่โซนกลางเพื่อรอดูจังหวะและสัญญาณตลาดว่าเหมาะสมไหมทิศทางเศรษฐกิจโลกทิศทางตลาดหุ้นเมืองไทยทิศทางของรอบธุรกิจของหุ้นตัวนั้นหรือกระแสหุ้นตัวนั้นเป็นยังไงบ้างรอแต่งงบออกมาก่อนรอวางคนในการที่จะ cheer up นักวิเคราะห์หรืออะไรต่างๆที่จะเชียร์หุ้นตัวนี้ว่าเป็นยังไงบ้างอันเนี้ยมันจะเกิดขึ้น sideway โซนกลางเพราะ sideway โซนกลางถ้ากระชากขึ้นไปได้ราคาจะไปได้ไกลและแพงกำไรจะมากเพราะทุนเก็บจริงๆจะอยู่ที่ sideway โซนล่าง แต่เอามาพักที่โซนกลางเสมือนเก็บมันก็เก็บบ้างก็คือ sideway โซนกลางไม่ค่อยนิ่งนะครับมันจะเป็นกรอบฟันปลาจะมีเป็นกรอบราคาก็คือแต่กรอบก็ยังประคองออกข้างจริงๆมันก็คืออะไรรู้ไหมเช็คกระแสกับเคลียร์คนเพื่ออะไรเคลียร์แรงขายเพื่อกระชากราคาไปให้ไกล ดังนั้นนะครับรู้ไว้ก่อนนะ sideway ที่จะเก็บของมีแค่2ข้อคือ sideway เก็บของโซนล่างกับ sideway เก็บของโซนกลางแต่โซนล่างเจ้าต้องเก็บ 100% อยู่แล้วเพราะ นักลงทุนหรือเจ้าไม่ใช่คนโง่เขาต้องเก็บในจังหวะใน step ที่ถูกที่สุดก็คือโซนล่างอยู่แล้ว แต่โซนกลางดูจังหวะหน้างานอาจการเคลียร์แรงขายให้คนเทขายเขาก็ต้องเข้าไปรับซื้อดังนั้นการเข้าไปรับซื้อก็เหมือนคำว่าเก็บของจริงๆมันไม่ได้เก็บของหรอกเพราะของเก็บมาตั้งแต่โซนล่างมันเยอะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเคลียร์แรงขายออกมาให้หมดดังนั้นการเคลียร์แรงขายหมดเขาก็ต้องเข้าไปเก็บเองมันก็เป็นการเก็บอีกรูปแบบหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นการเก็บของเพื่อรวยแต่เป็นการเก็บของที่เคลียร์คนบังคับให้คนเราเรียกว่าย่อขาเอ็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกรอบอย่างนี้เข้าใจไหมครับเพื่อเคลียร์แรงขายให้มากการเคลียร์แรงขายให้มากที่สุดเวลากระชากหุ้นขึ้นไปแรงๆไม่มีใครขายยัดใส่ bid จนหุ้นร่วง อันนี้ต่างหากคือหัวใจของการเคลียร์แรงขายเพราะเจ้ากำลังไล่แท่งเขียวให้ราคาขึ้นไปแสดงว่าต้องยก offer แต่อยู่ๆมีไม้ใหญ่มาซัดใส่ bid ปุ๊บนะช่อง bid หายหุ้น drop ลงมามันชะงักเข้าใจยังจะเสียจังหวะของเจ้าดังนั้นนะครับ sideway โซนกลางจึงเป็น sideway ที่เคลียร์แรงขายดังนั้นการเคลียร์แรงขายเมื่อแรงขายออกมาคนก็ต้องอะไรเจ้าก็ต้องเข้าไปเก็บของด้วยตัวเองอีกรอบหนึ่งแต่เป็นการเก็บในปริมาณที่ไม่ได้มากมายแต่เป็นการเก็บตั้งเก็บของสำหรับคนที่ถูกเคลียร์แรงขายทิ้งเท่านั้น อันเนี้ย2ข้อแล้วนะครับพี่ครับ2ข้อนี้ตรงไหนไม่เข้าใจพี่ต้องถามโชคเลยนะครับผมตรงนี้มันสำคัญมากนะครับสำหรับมือใหม่ทุกคนถ้ายังไม่รู้ในการอ่านกราฟหรือเทคนิคกราฟอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องรู้ในเทคนิคของกราฟตรงนี้ให้ได้เพราะจุดตรงนี้นะครับมันจะเป็นชี้เป็นชี้ตายเลยว่าหุ้นตัวนี้ขึ้นจริงไหมหรือลงจริงไหมหรือยืนจริงไหมมันก็คือ sideway ทั้งนั้นนะ sideway คือหัวใจบริบทสำคัญที่สุดในการเรียนหุ้นถ้าเราเข้าใจกับมัน เราจะต่อกราฟได้ง่ายเข้าใจตรงนี้ไหมเอ่ย ดังนั้นพี่ทุกท่านจะต้องอะไรเข้าใจในบริบทของ sideway ให้ได้นะครับเพราะตรงนี้มันสำคัญจริงๆ ลองดูข้อที่3ยืนปล่อยของโซนบน sideway ก็เหมือนกันนะแต่เป็นโซนบนแต่เป็น sideway ที่ไม่ได้ยาวแต่เป็น sideway ที่สร้างกรอบแคบๆอาจจะ5แท่ง10แท่ง3แท่งก็ได้3แท่ง4แท่ง5แท่ง10แท่งก็ได้ส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ประมาณนะครับ 3-5 แท่ง10แท่งโดยประมาณดังนั้นนะครับการยืนปล่อยของ sideway ยืนปล่อยของโซนบน เป็นการประคองราคากราฟเพื่อยืนปล่อยของให้นานที่สุด ก่อนจะทุบราคาร่วงเป็นวิธีโบราณสมัยก่อนนะครับเจ้าเวลาเล่นหุ้นเวลาจะลากหุ้นไปปล่อยของนะยิงขึ้นจากโซนล่างยกขึ้นโซนกลางโซนกลางขึ้นโซนบนแล้วก็ยิงขึ้นปั้ง แล้วก็ยืนกรอบสร้างกรอบนะครับบนยอดกราฟโซนบนก็คือออก sideway ประมาณ3แท่ง5แท่ง7แท่ง10แท่งก็ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์น่ะเขาจะยืนอยู่บนยอดกราฟโซนบนเพื่อปล่อยของเพราะตอนนั้นน่ะเมาในตลาดนะครับโง่ เจ้าจึงใช้วิธีซื่อๆยกราคาจาก sideway โซนล่างที่เก็บของขึ้นมาเป็นราคาโซนกลางแล้วไล่จากโซนกลางขึ้นมาขึ้นโซนบนแล้วขึ้นโซนบนไม่พอนะครับยิงขึ้นไปอีกแล้วก็ยืน sideway อยู่บนโซนบนอีกต่างหาก ตอนนั้นเมาโง่ครับผมรู้ว่า sideway ขนาดนั้นมันไปต่อไม่ได้แล้วเขาปล่อยของชัดๆก็แห่เข้าไปอะไร ดังนั้นคนเล่นหุ้นเก่าๆนะครับส่วนใหญ่ที่ติดดอยจะติด sideway โซนบน เป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ติดในขนาดที่ไล่ราคาแต่ติดที่ขนาดถูกไล่ราคาจากโซนกลางขึ้นไปโซนบนและโซนบนยังยิงปล่อยของรอบสุดท้ายแล้วยืนราคาข้างบนลุ้นให้อะไรให้เมาโลภว่าราคาหุ้นตัวนี้จะไปต่อ คนก็เลยเข้าไปรับหุ้นตรงนี้กันเยอะที่อยู่ sideway เพราะเห็นว่าโซนล่าง sideway ก็ขึ้นมาได้โซนกลาง sideway ก็ขึ้นมาได้แต่เวลายิงขึ้นมาโซนบนแล้วมี sideway มันก็ต้องต่อ sideway โซนบนบนต่อไปสิเขาก็ลุ้นอย่างนั้นแต่เขาลืมมองอะไรไปรู้ไหมการเปลี่ยนแปลงราคาหุ้นสมมติ1บาทแม่งขึ้นมา7บาทแล้วมันจะไปต่อมันยากแล้วไอ้7บาท5บาทตรงนี้มันคือกำไรที่เขารู้สึกว่ากูต้องรีบปล่อยให้หมดเพราะกำไรมันเยอะแต่สมัยก่อนนะครับคนไม่ค่อยเอะใจคนจะซื่อบื้อคนจะมองว่า sideway โซนบน มันยังไปต่อจริงๆ sideway โซนบนยืนปล่อยของถ้าอ่าน Bid offer เป็นพี่จะเห็นเลยว่ามีแต่คนเติม offer นะครับเหมือนจะลดแต่ไม่ยกสักที เติมตลอดฝั่ง offer กระพริบกระพริบกระพริบก็แปลว่ามีคนซื้อตลอดนะครับมีแรงซื้อไปที่ offer ตลอดแต่ offer ไม่ยกสักทีไออย่างเงี้ยยืนปล่อยของชัดเจนเราเรียกว่า sideway ปล่อยของโซนบน เข้าใจไหมเอ่ยในข้อนี้พี่ครับพี่ใหม่ๆนะครับค่อยๆเรียนครับอันนี้เพิ่งรุ่น2ครั้งที่7โชคยังไม่ได้แยกโซนราคาอะไรทุกอย่างชัดเจนครับผมเดี๋ยวโชคจะสอนให้ละเอียดแต่ถ้า ใจร้อนย้อนกลับไปดูในรุ่น1นะครับคอร์ส1คอร์ส2ในรุ่น1นะครับโชคจะสอนตรงนั้นไว้แล้วแต่สำหรับในรุ่น2โชคจะไล่เนื้อหาเก็บเนื้อหาที่เป็นหัวใจละเอียดสอนให้พี่เข้าใจตั้งแต่แรกเลยนะอาจจะช้านิดต้องขอโทษด้วยครับผมดังนั้นนะครับพี่ต้องเข้าใจให้ได้ว่ายืนปล่อยของโซนบนแสดงว่า sideway จะเป็นกรอบนะครับแคบๆเช่น กราฟนะครับเป็นกระจุกอยู่3แท่ง2แท่ง3แท่ง5แท่ง7แท่งหรือ10แท่งอยู่โซนบนเป็นกระจุกนะครับไอ้อย่างเงี้ยยืนปล่อยของชัดเจนแต่ยืนปล่อยของอย่างนี้นะครับวิธีอย่างนี้เราเรียกว่าโบราณ เป็นวิธีโบราณที่นักปั่นหุ้นหรือนักเล่นราคาหรือนักบริหารราคาหรือเจ้ามือโบราณเขาใช้วิธีนั้นเพราะ cerebrum ของเม่ายังไม่ได้พัฒนา เท่าที่ควรจึงคาดหวังเล่นด้วยความโลภจึงอ่านโซนราคาไม่เป็นจึงอ่านรอบเจ้าไม่เป็นก็เลยคิดว่า sideway โซนบนราคามันจะบนกว่าไปอีกเข้าใจยังเดี๋ยวนะจริงๆแล้ว sideway ไปยืน sideway โซนบนหรือสร้างกรอบราคาอยู่โซนบนระวังให้ดีเป็นโซนปล่อยของหรือเจ้าปล่อยของ แต่วิธีนี้ก็ยังพอมีเห็นเล่นบ้างแต่ไม่ได้แพร่หลายเหมือนในการกระชากราคาปล่อยของเหมือนในยุคนี้แล้วนะยุคนี้จะมีวิธีทันสมัยของมันอีกดังนั้นให้รู้ไว้ว่ายืนกรอบสร้างกรอบราคา sideway โซนบนคือเจ้าปล่อยของเป็นวิธีโบราณ เดี๋ยวมาเรียนรู้ในวิธีสมัยใหม่ด้วยว่าเจ้าปล่อยของยังไง นี่คือข้อที่ 4 sideway ยืนปล่อยของโซนกลาง เป็นการประคองราคากราฟเป็นการประคองกราฟราคาเพื่อยืนปล่อยของได้เนียนที่สุด โดยที่เมาจะแย่งกันแห่มารับของเพราะคิดว่าราคาลงมาถูกแล้วเป็นวิธีทันสมัยที่สุดในขณะนี้ แสดงว่าการยืนปล่อยของของเจ้ามี2วิธีวิธีโบราณกับวิธีสมัยใหม่เข้าใจไหมก็คือปัจจุบันนี้เจ้าจะใช้วิธีนี้เป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเราจะเห็นหุ้นที่ถูกกระชากราคาขึ้นไปไกลเกินจริงเราเรียกว่าแม็กซิมัม สมมุติหุ้น50สตางค์30สตางค์ถูกลากขึ้นไป7บาท8บาทเข้าใจไหมแล้วก็กดราคาลงมาเหลือ3บาท แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าทุนมัน50สตางค์เหลือ3บาทก็ยัง 600% เหมือนเดิมนะ พอเข้าใจไหมก็แปลว่าทุน50สตางค์แต่ราคาลงมา3บาทเจ้าสมัยนี้จะใช้เทคนิคปล่อยของคือหลอกคนให้สินค้าดูแพงแล้วกดราคาลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ยืน sideway เพราะอะไรรู้ไหม sideway วิธีโบราณข้อเสียมันคืออะไรรู้ไหม ทุกวันนี้เม่าฉลาดขึ้นดังนั้นยืนปล่อยของนานๆไม่มีแรงซื้อ เมื่อไม่มีแรงซื้อก็ไม่สามารถจะขายของได้หมดเข้าใจยัง มันก็เลยกลายเป็นว่า ขายของออกได้ยากเมื่อเม่าเริ่มฉลาดขึ้นเวลาไปตั้ง sideway โซนบนมากๆขึ้น ไม่มีคนเข้าซื้อไม่มีคนไปไล่ราคา มันก็เลยทำให้ปล่อยของไม่ได้ดังนั้นปัญหาของเจ้าถ้าใช้วิธี sideway โบราณขอโทษวิธีปล่อยของแบบโบราณ เม่าฉลาดขึ้น เจ้าไม่สามารถปล่อยของได้หมดถ้าวิธีนี้แต่วิธีโบราณสมมุตินะครับหุ้นราคา1บาท ถ้าขึ้นไปโซนบนนะครับส่วนใหญ่ราคา1บาทหุ้นจะโตแค่ 300% 500% คือ3เด้ง5เด้งก็คือ1บาทขึ้นไป4 3บาท4บาทหรือ5บาทก็ได้เจ้าสมัยก่อนจะเล่นหุ้นน่ะแค่โตไม่กี่เด้งประมาณนี้ อันนี้บอกไว้เลยนี่คือ sideway วิธีโบราณ ดังนั้นนะครับเมื่อมันขึ้นไป 4-5 เด้งนึกออกไหมครับมันก็ยืนตรงนั้นแล้วเวลามันกดลงมานะครับมันจะขายไม่ทันหรือของยังติดมือเขาจะรู้สึกว่ากำไรไม่มากแล้วเขาก็เลยด้วยความที่ว่าหุ้นสมัยก่อนมันไม่ได้เติบโตได้แรง นึกออกใช่ไหมครับมันเลยยกไปแค่3เท่า5เท่าแล้วก็ยืนปล่อยตรงนั้นเอากำไรแต่หุ้นในสมัยนี้ไม่ใช่อย่างนั้นหุ้นสมัยนี้นะครับถ้าราคา1บาทแม่งลากไปที่เท่าไหร่20บาทก็ได้100บาทก็ได้500บาทก็ได้ เหมือนหุ้นเจบางตัวเห็นไหม ราคาบาท